วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
ยอมรับว่าบริษัทยังไม่ได้รับการแจ้งเหตุ โดยผู้แจ้งไม่สามารถยกเลิกการแจ้งเหตุข้อสอบของบริษัทเพื่อให้บริษัทต้องรับผิดชอบ ลองสอบถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติม
เออใช่ แต่งไฟแบบเทศกาลคริสต์มาส <laughs> มันจะเบรกหรือมันจะเลี้ยวหรือมันจะ อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยแม่นเจ้าเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่ เจ้าย้อนสอนมาจังไดหมู่เขาเรียนลืมลำลืมลำอยู่ โอ้ยเนาะรถกระบะก็ได้ เจ้าก็สิมาง่ายโพดดอก เบิ่งหมู่เขาแล่นมีแต่รถแล่นเร็วๆมีแต่รถแล่นเร็วพุ่นน่ะ รถหัวลากเขาก็ตีไฟฉุกเฉินมาแต่ไกลๆพุ่น เจ้าย้อนมาแนวไหนพ่อใหญ่ เฮ็ดจังได๋มาชนกันเฮ็ดจังได๋บัดนี้โอ้ ผมก็ยอมเจอกันแล้ว โอ้ ขอลาเลยเว้ย เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไปเด้ โอ้ ย้อนมาแนวใดแนวนี่ คือจังไดอยู่หนอ ขอลาพี่น้อง เออ ก็เจอแนวเนี่ย
ขับรถนะ แจ๋วเลยลูกพี่ เอาตีนไหนเหยียบคันเร่งก็เบรกวะ รถบรรทุกด้วยนะเนี่ย มาตรฐานอีหลี สุดยอดมึงอีหลีอะ
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก ฮะ จริงๆ มึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะ ไอ้ชิบหายตายนะ กูไม่ไหวอย่างเงี้ย หลุดเลยอะ
ลักเหล็ก
เฮ้ย ค่อย ค่อย มึงอย่าไปลักงั้นนะ ไม่เอา
ลักเหล็ก
มึงมีคนดูเปล่า ไง ถ้าไม่ได้ก็ถอยออกมา
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวารถพยาบาลนะครับ ขอบคุณครับ
ยังเร็วสุดอยู่นะครับ มาติน 1:31.5 ครับผู้นำ จ่อหลังเข้ามาครับ บานนิดนึงครับ บัญญาย่าจ่อติดมาตินเข้ามาแล้วลงเนินมา เปิดลายออกไปครับ ตัดเข้าในท่านผู้ชม บัญญาย่า บังมิดเลยครับมาติน โอ้โห ตั้งหลักได้ครับ การขี่